เคยเป็นที่เล่นการพนันเล่นไพ่มีทุกอย่างครับเล่นก็ เล่นกันทั้งวันนะครับ มาโรงเรียนก็มาเล่นการพนันกันที่ป่าทางด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ
มันมีโครงการที่เราเรียกว่าแผนที่สุขภาพแผนที่ความดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราเป้าหมายมันเป็นยังไงฮะคือให้เด็กเขา
เป้าหมายคือให้เด็กได้รู้จักว่าพื้นที่ไหนดีพื้นที่ไหนเสี่ยงให้เขาแยกแยะได้ด้วยตัวเองแล้วให้เขาเลือก
ช่วยเป็นหูเป็นตา ครับ อืม
ว่าในชีวิตเขาอนาคตเขาอยากจะไป
ครับ
สิ่งสัมผัสกับสิ่งเหล่าไหนแล้วอะไรมันมีประโยชน์สำหรับตัวเขา อันดับแรกคือเขาให้เขานิยามอะไรดีอะไรเสี่ยง
ครับ
แล้วให้เขาแยกแยะด้วยตัวเองแล้วก็ทำงานร่วมกัน
อืม เห็นว่ามีเด็กที่เป็นหูเป็นตาให้เราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ชี้เป้าเลยว่าที่นั่นไม่ดีที่นี่ไม่ดีเนี่ยแล้วเด็กพวกนี้ไม่อันตรายเลยครับเขายังอยู่ในสังคมนั้นได้เลยฮะ
ค่ะ
เรามีวิธีแก้ช่วยเขายังไงแก้ป้องกันปัญหา
เราได้รายงานสิ่งเหล่านี้กับชุมชน
ครับ
เราให้ชุมชนไปต่อยอด
อืม
ตัวเด็กเองบอกนี่เป็นความคิดของเด็ก
ครับ
จริงหรือไม่จริงอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่เป็นความคิดของเด็กแล้วเด็กเขาเห็นอย่างมีบางแห่งเขาบอกว่า
อืม ครับ
อย่ามารายงานเขาอย่างนี้ให้เขียนว่าให้รายงานเขาว่าพื้นที่ตรงของเขาเนี่ยเป็นพื้นที่ดี
อืม ครับ
แล้วเด็กบอกว่าเขาไปดูแล้วไม่ดีเพราะนั้นวิธีที่สุดคือเขาลบสถานที่นั้นออกจากแผนที่เขาเลย
อ๋อ มันมีภาพบางภาพที่เราได้เห็น
ค่ะ
เด็กขับมอเตอร์ไซค์ไปจอดซ่อนไว้ที่ที่หนึ่ง แล้วก็มีพวกถุงยางอนามัยอะไรจิปาถะเนี่ย
อือฮึ
สิ่งที่พี่โต้งเจอตอนแรกตกใจไหมครับที่เห็นภาพแบบนี้
ตกใจค่ะ ไม่นึกว่าจะอยู่ติดโรงเรียน
อืม
ไม่นึกเลยแล้วก็มีครูในโรงเรียนนั้นหลายคนอยู่เป็น10
ครับ
ปีก็ไม่เคยรู้ว่าตรงนั้นมี
ไม่รู้เลย
ถ้าอาจจะมีครูฝ่ายปกครอง 2-3 คนนี่รู้
ครับ
แต่ครูส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าตรงนั้นเกิดอะไรขึ้น แต่เด็กที่เขานั่นเขาแนะเขาพาไปดูว่าเนี่ยพี่มันมีอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้
โอ้ ทั้งๆมันอยู่ไกลจากโรงเรียนมากไหมครับ
โอ้โหติดรั้วโรงเรียนเลยค่ะ
แต่ไม่รู้กันเลย
ออกมาสัก10 เมตรก็ถึงแล้วค่ะระยะตรงนั้น
อืม
เขามีวิธีการดักด้วยนะคะ
ครับ
ดักครูที่จะไม่ให้มาเนี่ยจะได้ยังไงเขาจะมีเชือกพาดเพราะนั้นเดินมาเนี่ยจะเตะเชือกกระป๋องมันก็จะดังเขาก็จะรู้ว่ามีคนมาอะไรเงี้ยเขาจะมีวิธีการ
โอ้ ความพยายามของพี่โต้งและผู้ร่วมงานในสมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์คือการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ทุกรูปแบบเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมเสี่ยงของเยาวชนให้เป็นพฤติกรรมที่น่าชื่นชม จนสามารถเปลี่ยนใจของเด็กที่เคยเกเรหรือหลงผิด จากที่เคยเป็นผู้ก่อการร้ายให้กลายเป็นผู้ก่อการดี ดับเส้นทางโจร อดีตผู้เชี่ยวชาญเส้นทางสายหนีโรงเรียนปัจจุบันกลับใจแล้ว และรับตำแหน่งผู้นำสำรวจเส้นทาง แต่เส้นทางที่สมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์ยังกังวลอย่างมากเพราะยังคงเป็นปัญหาอยู่ก็คือเส้นทางการค้ามนุษย์ เป้าหมายคือเด็กหญิงหรือเด็กสาวโดยเฉพาะในภาคเหนือ ซึ่งพี่โต้งเคยเดินสายท้าชนกับกลุ่มคนที่ทำมาหากินกับการค้าผู้หญิงชนิดไปหาเหยื่อที่ไหนพี่โต้งก็ไปสร้างความเข้าใจที่นั่นด้วยการใช้สื่ออย่างภาพยนตร์เรื่องคำล่า เพื่อชี้พิษภัยและอันตรายของการตกเป็นเครื่องมือของการค้ามนุษย์
ขบวนการเหล่านี้เนี่ยเขาเวลาที่วัดมีงานกฐินเขาก็จะมาทอดกฐินแล้วเขาจะเอาผู้หญิงพวกนั้นเนี่ยมาแต่งตัวสวยงามมาถือวิทยุอะไรคือทำให้เห็นว่าเห็นไหมไปเป็นอาชีพนี้แล้วเป็นดีอย่างนี้อะไรเงี้ยผู้ใหญ่นี่พูดด้วยความภาคภูมิใจเลยว่าไม่เห็นเป็นไรเลยใครๆก็ขายกัน ผู้ใหญ่บ้านนะ ค่ะผู้ใหญ่บ้านหรือเวลาลูกที่อย่างเวลาบ้านไหนมีลูกเกิดมาเขาบอกโอ๊ยสบายแล้วเดี๋ยวได้ตังค์แล้วถ้าเป็นลูกผู้หญิงพูดอย่างนี้เลยตอนที่พี่เข้าไปดูเนี่ยนะฮะ ถามว่า เท่าไหร่เขามีการขายอะไรลักษณะมีการตกเขียวเขาบอก 5,000 บาท เราก็ถามว่าแล้วควายตัวเท่าไหร่ตัวละ 7-8 พัน เราบอกค่าตัวของคนหนึ่งคนเนี่ยนะมันต่ำกว่าควายหนึ่งตัวอีกเหรอ ทำให้เราอึ้งอะค่ะ เราถึงได้เข้าไปอบรมเด็กและเยาวชนตรงนี้สร้างอาชีพให้เขาเพื่อให้โอกาสทางเลือกที่ขณะนี้เราให้ตัดเย็บเสื้อผ้าเพื่อกับผู้มีประโยชน์มีสมาชิก ปีละประมาณ 4-5 หมื่นคนเนี่ยนะคะแล้วก็เด็กทุกคนจะต้องซื้อเครื่องแบบจากสมาคมเราสงวนลิขสิทธิ์ไว้เพราะนั้น ให้เด็กเหล่านั้นเนี่ยมีอาชีพคือตัดเสื้อผ้าแล้วก็มีปักเนี่ยค่ะแล้วก็เย็บผ้าพันคอ สร้างอาชีพให้เขาเขาอยู่ในหมู่บ้านแล้วเขาก็มีรายได้ซึ่งเด็กขณะนี้ลูก เด็กของเราบางคนเนี่ยมีบ้านอยู่มีอะไรสวยงามซึ่งเป็นการให้เห็นว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพอย่างนั้นมันอยู่ที่เราใช้ด้วย เราใช้เงินด้วยแล้วก็สอนกระบวนการลักษณะนี้ให้เขา
มันมีค่านิยมเป็นปรากฏการณ์ที่น่าเป็นห่วง
ค่ะ
โดยเฉพาะในต่างจังหวัดแถวทั้งอีสานทั้งเหนือเนี่ย
ค่ะ
เรื่องของค่านิยม มีแฟนเป็นชาวต่างชาติเนี่ย ปัญหานี้ใหญ่ไหมครับ
มันอยู่ที่ว่าเราจะมองอะไรถ้าเรามองในแง่ของวัฒนธรรมความเข้าใจมันก็พอใหญ่พอสมควร
ครับ ครับ
ในเรื่องของการ กลมกลืนทางวัฒนธรรม
อืมอืมอืม
ในขณะเดียวกันว่าถ้าเขามาในสิ่งที่คือถ้าเขาบริสุทธิ์ใจมันก็ไม่แปลก
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้ามาลักษณะที่หนึ่งเป็นเพียงทางผ่านเป็นการฟอกเงินหรือฟอกตัวเอง
ครับอืม ครับ
ตรงนั้นจะมีผลต่อ วิถีชีวิตต่อวัฒนธรรมต่อการเรียนรู้ของเด็กในอนาคต
อืม
เพราะว่าเด็กที่เกิดมาซึ่งแน่นอนพ่อแม่ซึ่งแตกต่างกันมากแล้วก็ไม่เข้าใจกันในลักษณะนี้เด็กแน่นอนจะต้องมีกำพร้า
อืม
แล้วเราพี่มีความเชื่อว่าครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ยจะช่วยพัฒนาเด็กได้มากมายแต่นั้นถ้าตอนมันเริ่มจากครอบครัวที่แตกแยกแล้วไม่อบอุ่นแล้วเนี่ยเงินอย่างเดียวมันไม่ได้ซื้อทุกอย่างได้
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็โดยเฉพาะซื้อทางด้านอารมณ์ไม่ได้
ค่านิยมนี้ปรากฏให้เห็นเช่นกันในจังหวัดสุรินทร์ เราคิดยังไงฮะถ้าเกิดอยากจะมีไหมอยากจะมีลูกเขยฝรั่งไหม
นี่กำลังจะถามว่าถ้าลูกสาวอยากไปแต่งงานกับฝรั่งนี่อนุญาตไหม
เออ เอาไหมเอาไหม
อนุญาต
อนุญาตเหรอ เออเป็นเพราะอะไรฮะ
ก็ถ้าเขาชอบก็อนุญาตคือไม่บังคับเขา
อ่า ถ้าเขาชอบจริงๆนะแต่ที่เราคิดเนี่ยคิดว่าเขาชอบกันจริงไหมหรือว่า
จ้ะ
ต้องการความสะดวกสบายมีฐานะเราคิดยังไง
ก็มีส่วนด้วยครับมีส่วน
อันนั้นมากกว่ากัน
ส่วนมากจะชอบความสะดวกสบายมาก
มากกว่าเนาะ
ไอ้เรื่องรักเราสงสัยจะไม่มีเลย
<laughs> อ๋อแต่ว่าถ้าเรามีลูกเราก็ไม่ได้ห่วงห้ามอะไร
ไม่ได้ห่วงห้ามค่ะถ้าเขารักเขาชอบ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดลูกบอกว่าอยากมีฐานะล่ะไม่ได้รักจริงอ่ะเราจะบอกลูกหลานว่าไงดี
เอาก็เห็นก็แล้วแต่
แล้วแต่เนาะ
ถ้าเขาอยากจริงๆ
ทำงานด้านนี้มาก็นานนะฮะพี่โต้งได้คลุกคลีกับเด็กๆเยาวชนมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราห่วงมากที่สุดตอนนี้เรื่องของอนาคตเยาวชนเราเนี่ยเรื่องอะไรครับ
ค่านิยม
ค่านิยม
ในเรื่องของแล้วก็ในขณะเดียวกันในเรื่องของการอ่านหนังสือ
ครับ ครับ
ค่ะมีความรู้สึกว่า เด็กคือคนเราเนี่ยถ้าอ่านหนังสือออกแล้วไม่อ่านหนังสือเนี่ยมันก็ไม่ต่างเลยกับคนที่อ่านหนังสือไม่ออก เพราะความรู้มันจะไม่ได้เลย
อืม ครับ
ทีนี้ทำยังไงให้เด็กรักการอ่านแล้วก็แสวงหาความรู้ด้วยตัวเอง
ครับ
แล้วก็ความรู้คำว่าอ่านในที่นี้เด็กมักจะติดว่าอ่านตำราเรียนซึ่งความจริงแล้วหนังสืออะไรมันมีประโยชน์ทั้งนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นนิตยสารแม้แต่หนังสือพิมพ์
อืม ครับ
มีคนบอกว่าถ้าอ่านหนังสือพิมพ์วันละ1ฉบับทุกคอลัมน์
อืม ครับ
เป็นเวลา4 ปีติดต่อกันคุณจะมีความรู้เท่ากับคนที่จบปริญญาตรี
อ๋อ มา
เพราะว่ามันมีข่าวสารพัดเลย
โซโซ่ใช่ไหมซับอ่ะ ทอทหาร
ทอทหารค่ะ
ทอทหาร
รอเรือค่ะหันอากาศ พอพานค่ะ
พอพานอ่าง
ยอยักษ์กะลันค่ะ
ยอยักษ์ลัน
ค่ะกระดกลิ้นค่ะ
รอเรือ
ค่ะ
แล้ว
ป้าก็ติ๊กตรงนี้เลยค่ะ
ติ๊กว่าถูกใช่ไหม
ค่ะติ๊กถูกค่ะ แล้วก็ในการออกเสียงควบกล้ำป้าคิดว่าป้ามีปัญหาไหมคะ
อะไรนะ
ในการออกเสียงอะค่ะ ป้าคิดว่าป้ามีปัญหาไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีงั้นป้าก็ขีดน้อยที่สุดตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เหรอ
ค่ะ น้อยที่สุด อันสุดท้ายเขาถามว่าท่านพร้อมที่จะได้รับการบำบัดโรค ออกเสียงไม่ถูกต้องหรือยังให้ขีดตรงนี้ค่ะ
หนึ่งในโครงการที่สมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์กำลังช่วยกันแก้ปัญหาในเรื่องนี้ก็คือ โครงการหมอภาษา โดยให้เด็กออกไปบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการสำรวจ และช่วยฟื้นฟูความสามารถในการใช้ภาษาของชาวบ้าน มีการวินิจฉัยโรคทางภาษาได้อย่างน่าสนใจ และสอดคล้องกับแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จนเป็นที่มาของโครงการรักในหลวงห่วงภาษาไทย ใช้ภาษาให้ถูกต้อง นอกจากนั้นสมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์ยังจัดกิจกรรมเพื่อเยาวชนอีกมากมาย รวมถึงการทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเรื่องแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง โครงการธนาคารความดี และบันทึกความดีเป็นต้น ผู้บำเพ็ญประโยชน์ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นใคร ทุกคนสามารถทำได้ ถ้ามีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมตตากรุณา อดทน ประหยัด มัธยัสถ์ สุจริตพร้อมด้วยกายวาจาและใจ และจะยิ่งดีมากถ้าหากสามารถทำความดีอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งอย่างต่อเนื่อง เช่นที่สมาชิกสมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์แห่งประเทศไทยทำมาโดยตลอด พบกับรายการเส้นทางสายความดีได้ใหม่ในทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา 7:30 น.วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ